แล้วนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของสวนนะคะ วิวทิวทัศน์สวยงามมากๆค่ะ ต้นกล้วยตัวนี้นะเออต้นกล้วยสวนนี้นะคะ อายุยังไม่ถึงหนึ่งปีนะคะ เราใช้ เราใช้ปุ๋ยคอกก็คือที่นี่ใช้เป็นขี้วัวในการดูแลนะคะ แล้วก็ใช้เอ่อน้ำแดงค่ะ ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็บนคันนี้นะคะ เรามีการปลูกส้มโอค่ะ อันนี้ก็คือต้นส้มโอนะคะ ที่เราปลูกบนคันนะคะ ก็ปลูกไว้ทั้งสองคัน ไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้จะมีเสียงประทัดนะคะ เขาตรุษจีนกันค่ะ อันนี้นะคะก็คือต้นส้มโอนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเขาเริ่มจะไปแล้วนะคะ แต่เราก็ดึงเขากลับมาด้วยการดูแลด้วยขี้วัว แล้วก็เอ่อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เดี๋ยวกุ้งพาไปดูนะคะ เป็นยังไงบรรยากาศบ้านกุ้งตอนเช้าก็จะประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้แดดแรงนิดนึง แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็จะดีมากๆเลย เห็นไหมคะต้นนี้ค่ะส้มโอต้นนี้เริ่มงามแล้วนะคะ ก็เกิดจากการที่เราใช้น้ำแดงหรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับขี้วัวนะคะ ก็อันนี้นะคะ ให้ดูว่าเป็นอันนี้ก็คือขี้วัวนะคะ ที่เราเอามาใส่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไปค่ะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวกุ้งจะทำคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ